นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาบอกแนวข้อสอบที่จะใช้เก็บคะแนนของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ข้อสอบของครูจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ นะ ยี่สิบ ข้อนะคะ เออ ทีนี้หน่วยที่เราจะสอบจะมีทั้งหมด สาม หน่วย ก็คือ หนึ่ง หน่วยชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สอง หน่วยการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต สาม เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะคะ มี สาม หน่วยนะ ส่วนหน่วย นะคะ ส่วนหน่วย ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรของน้ำเนี่ยคุณครูจะไม่นำมาออก นะคะ จะเอาไว้สำหรับเทอมสอง นะ เราจะออกข้อสอบกันแค่ สาม หน่วย นะ อ่ะทีนี้เรามาดูเลยว่าหน่วยที่หนึ่ง แนวข้อสอบนะคะสำหรับหน่วยที่หนึ่งชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยแนวข้อสอบ จะ ออกเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เราเรียนไป นะ แต่ทีนี้ มาดูว่า นะคะ มาดูว่าเรื่องใดที่เราจะออก เพราะว่าคุณครูไม่ได้เลือกมาในทุกหัวข้อนะคะ เรื่องที่ครูจะออกคือพวกการปรับตัวของพืชนะคะ อย่างเช่น พืชเนี่ยค่ะ มันมีการปรับตัวอย่างไร อย่างเช่นพืชน้ำเนี่ยมันต้องมีการปรับ ให้มันลอยน้ำได้ โครงสร้างของมันเนี่ย แบบนี้นะคะ คือมันเป็นพืชชนิดใด นะคะ หรือแม้กระทั่งสัตว์ ทำไม สัตว์ตัวนี้มีการปรับตัวอย่างไรให้เอาชีวิต อยู่รอด อย่างเช่นพวกอูฐนะคะ มันจะมีหนอกของมันเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร นะคะ รวมไปถึงนะคะ รวมไปถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตว่าสิ่งมีชีวิตชนิดแบบนี้ มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย มัน มันมีความสัมพันธ์เพราะว่าแบบใดในเรื่องแหล่งที่อยู่อาศัยหรือเปล่า หรือว่าเป็นแหล่งอาหาร อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็ไปดูตรงหัวข้อนี้มาด้วย ส่วนภาวะ ภาวะความสัมพันธ์ เช่น พึ่งพาอาศัยหรือว่าอะไรเงี้ย คุณครูไม่ได้นำมาออกนะ เออ นักเรียนก็ตัดไปดูเฉพาะที่ที่คุณครูแนะนำนะ ต่อไปก็จะมีในเรื่องของโซ่อาหารด้วย ครูจะมีภาพโซ่อาหารให้ แต่ไม่ได้เป็น เป็นรูปสัตว์นะลูกนะ เป็นคำว่าอ่ะอย่างเช่นต้นข้าวหนอน หรืออะไรเงี้ยไล่ไป แล้วก็จะถามว่า ใครเป็นผู้บริโภค ลำดับที่หนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วก็ จะสอบถามว่าผู้บริโภค เออ ผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหารเนี่ยส่วนใหญ่คือใคร แบบเนี้ย นะคะ นักเรียนก็ต้องตอบได้ในเรื่องของบทหน่วยที่หนึ่งนะ ในส่วนของหน่วยที่สอง ในส่วนของหน่วยที่สอง หน่วยที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องลักษณะทางพันธุกรรม เน้นไปที่การถ่ายทอดว่าลักษณะใดที่มันถ่ายทอดได้ เออ ลักษณะแบบไหนของ ของทางพันธุกรรมเนี่ยของมนุษย์เนี่ยที่มันถ่ายทอดได้ มีติ่งหูไหม ถ่ายทอดได้ไหมการมีติ่งหูกัน ตาชั้นเดียว อย่างเงี้ย ถ่ายทอดได้ไหม นะคะ ต้องดูตรงนี้มาด้วยนะ รวมไปถึงว่าใครเป็นบิดาของพันธุพันธุศาสตร์ด้วย บิดาของพันธุศาสตร์เป็นใคร รู้หรือเปล่า นะคะ ก็ ไปอ่านมาด้วยนะ ในส่วนของหน่วยที่สองนะคะ หน่วยที่สองไม่ไม่เยอะนะ อ่า ในส่วนของหน่วยที่สามหน่วยสุดท้ายแล้ว เป็นหน่วยที่เราทำการทดลองนะคะ ไปถึงสามแลบเลย สามการทดลองเลยนะ ก็ จะออกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี รวมไปถึงผลการทดลอง ถ้าใครที่ได้เข้า เรียนเรื่องทำแลบอยู่เนี่ย นะคะ หรือว่าไปดูคลิปย้อนหลังเนี่ย ก็จะสามารถ นะคะทำได้แน่นอน เนื้อหาจะอยู่ใน ใน การทดลองที่เราเรียนไปหมดเลยนะคะ โจทย์อาจจะมีถามว่านะคะ ข้อใดนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลง นะคะ ทางกายภาพ ทางกายภาพเนี่ย ก็จะมีเรื่องอะไรลูก มีการละลาย มีการเปลี่ยนสถานะ อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็ต้องดูว่าอันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และรวมไปถึงว่า โจทย์จะถามนะคะว่าอันไหนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเรียนก็ต้องรู้แล้วมันมีอะไรบ้าง เออ เช่นการเกิดสนิมอย่างเงี้ยใช่ไหม สุกของผลไม้ใช่หรือเปล่า การเกิดฝนใช่ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมอย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องเลือกตอบได้นะคะ เพราะว่า ข้อสอบครูเนี่ยมันจะเป็นช้อยข้อกา มีตัวเลือกสี่ข้อ นักเรียนต้องเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุด นะ รวมไปถึงคุณครูจะเอา ผลการทดลองที่เราได้เรียนไปด้วย อย่างเช่นการละลายน้ำนะว่าเออเราใส่สารตัวนี้ไปสารอะไรที่มันละลายน้ำสารอะไรที่มันไม่ละลายน้ำแบบเนี้ย เออ นะคะสารในข้อใดไม่ละลายน้ำเนี่ยเราทำการทดลองไปละ หรือผงฟู นะคะผสมกับน้ำส้มสายชูเนี่ยมันให้ผลอย่างไร นักเรียนก็ไปดูมาด้วยนะคะ เออนะ นักเรียนก็ไปทำตั้งใจทำด้วยข้อสอบมีแค่ยี่สิบข้อเองเก็บคะแนนไว้นะแล้วเดี๋ยวพอ ประมาณพฤศจิกานะคะถ้าเราได้เปิดเรียนนะคุณครูก็หวังว่าจะได้เปิดเรียนนะ เราจะมีการสอบอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นข้อสอบเก็บคะแนนเนาะ เราจะมีการสอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ตัวเนี้ยก็จะมารวมกันบวกกับภาระงานที่ครูมอบหมายไป นะคะนักเรียนไปตามงานของวิชาวิทยาศาสตร์ให้ครบถ้วนด้วย นะ แล้วก็นำมาส่งด้วย นะคะเป็นคะแนน นะคะ ถ้าเทอมหนึ่งนักเรียนทำคะแนนไว้ได้ดีๆเทอมสองเรียนจะสบายละ นะเทอมสองจะสบายนี่ก็มีสิทธิ์ได้เกรดสี่ครูตัดเกรดไม่ยากหรอกนะ สำหรับวันนี้ก็นักเรียน รู้แนวข้อสอบไปแล้วก็ขอให้ไปดูหนังสือด้วยแล้วก็ ตั้งใจด้วยนะคะตั้งใจตั้งใจทำข้อสอบด้วยข้อสอบมันจะออกแค่สามหน่วยแล้วหลังจากจบ การสอบไปอันนี้นะคะครูก็จะสอนต่อเลยในหน่วยที่สี่ต่อเลย นะเพราะว่าเดี๋ยวเทอมสองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเวลาเรียนกันน้อยถ้าเราได้เปิดเทอมตามปกติเนี่ยกิจกรรมมันจะเยอะ นะคะเนื้อหากิจกรรมเทอมสองเนี่ยมัน มันก็ยังมีการทดลองยังมีอะไรกันอยู่เราจะได้ทำแลบกันเยอะๆเนาะโอเคในวันนี้ก็ ครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะนักเรียนไปตั้งใจด้วยนะแล้ววันพฤหัสมารับข้อสอบนะคะกลับไปทำที่บ้านทุกคนนะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ